อันที่หนึ่งก็คือ
นะเอาละห้าสี่สามสองเริ่มเลยครับ
ครับถ้าเลือกตั้งนะครับถ้าเป็นพรรคเดโมแครตนะครับก็คงจะมองเรื่องของภายในประเทศเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องประชานิยมนะครับก็คงจะเป็นการเสริมต่อนโยบายของท่านรัฐบาลโอบามานะครับที่จะเป็นเรื่องของเอ่อการเน้นเรื่องของเอ่อระบบสังคมนะครับเพราะงั้นก็เชื่อว่าถ้าเป็นเดโมแครตมาเนี่ยภาพคงไม่ได้เปลี่ยนมากแต่ว่าถ้าเป็นริพับลิกันมาเนี่ยคงจะมีการเปลี่ยนเพราะว่าจะไปเน้นเรื่องของภาษีนะครับเรื่องของเอ่อเอ่อ corporate เรื่องของเอ่อบริษัทแล้วก็คงจะเป็น hardline กับอิหร่านนะครับซึ่งจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะมี impact พอสมควรเพราะงั้นเองเนี่ยเอ่อนโยบายของสหรัฐอเมริกาก็จะมีความสำคัญต่อเอ่อราคานะครับราคาน้ำมันก็จะเป็นผลกระทบจากเอ่อเอ่อการเมืองนะครับเคลื่อนไหวการเมืองโดยเฉพาะยิ่งเรื่องความสงบในตะวันออกกลางนะครับ
มองดูภาพรวมผลกระทบจากเศรษฐกิจจากทุกด้าน คาดว่าราคาน้ำมันโลกในปีหน้านี่จะไปในทิศทางไหน คาดว่าอยู่เท่าไหร่ครับ
ครับก็มีหลายๆหลายๆหลายๆ house นะครับส่วนผมเองมองที่มองอยู่ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้าของราคาดูไบนะครับซึ่งเป็นราคาซึ่งเอ่อมีมีแนวรับแนวต้านนะครับแนวต้านก็คือหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจโลกมันยังไม่ฟื้นเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะยิ่งทางยุโรปเองเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะเอ่อมีการเจริญเติบโตค่อนข้างต่ำนะครับเอ่อจุดที่ยังมีความเจริญเติบโตมากก็คือทางด้านเอเชียนะครับส่วนทางทางสหรัฐเองเนี่ยก็มีตัว supply ใหม่ก็คือน้ำมันเอ่อ oil shale แล้วก็แก๊สเนี่ยเข้ามาทดแทนเพราะงั้นเองเนี่ยความต้องการพลังงานจากการนำเข้าก็ลดน้อยลงนะครับส่วนทางด้านเอ่อโอเปกเองเนี่ยซาอุดิอาระเบียซึ่งมีกำลังการผลิตสูงสุดเนี่ยนะครับเอ่อในการส่งออกเนี่ยก็คงอยากจะมองราคาน้ำมันที่ stable อยู่ในระดับร้อยเหรียญนะครับเพราะงั้นเอ่อผมก็มองว่าหลักๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเอ่อเหตุการณ์รุนแรงทางการเมืองของโลกนะครับราคาน้ำมันก็คงจะอยู่ในราวๆร้อยห้าถึงร้อยสิบห้าของดูไบ
ครับ ขอบคุณมากครับ